สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เกษตรเมืองช้างมาแล้วครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูบ้านที่สวยมากเลยครับ ผมอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ตอนแรกผ่านมาที่นี่นะครับ เราคิดว่าเป็นบ้านไม้นะครับ แต่พอเรามาใกล้ๆเฮ้ยไม่ใช่ครับ เป็นบ้านที่เขาช่างออกแบบมาครับ เป็นลักษณะปูนปั้นนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศข้างในนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของก่อนนะครับนี่ครับ เจ้าของคุณแม่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเจ้าของแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับผม
ปอยบุตรสาลี
พลอยอุสาลีนะครับบ้านนี้อยู่ที่ไหนครับ
จ้ะ อยู่บ้านกันจาน
บ้านกันจานตำบลอุโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
ตำบลอุโลกอำเภอลำดวน
นะครับ
จังหวัดสุรินทร์
ก็ อ่าทำไมได้มาทำบ้านแบบนี้ครับ ผมอยากรู้ที่มาที่ไปนี้
ชอบ
อ๋อชอบ
จ้ะ
อืมก็เลยก็เลยมาทำแบบนี้
จ้ะ
คือเราออกแบบเองไหมหรือว่าช่างเป็นคนออกแบบให้ครับ
ช่างออกแบบให้
อ๋อช่างออกแบบให้
จ้ะ
อ๋อนี่ครับก็คือเป็นบ้านที่ดูแล้วสวยงามนะครับ ผมคนที่เวลาผ่านมาผ่านไปนะครับเขามองเห็นมันเด่นนะครับ มันสวยงามมากนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศข้างในด้วยนะครับ ผมก่อนที่จะไปดูนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับช่างนะครับ ผมเผื่อใครที่อยู่แถวๆนี้สนใจที่จะให้ช่างนะครับ ไปทำให้นะครับ ก็สามารถคุยรายละเอียดกับช่างได้นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับช่างนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กับช่างนะครับ เดี๋ยวอ่าให้ช่างแนะนำตัวเนี่ยชื่ออะไรครับ
อ๋อผมชื่อจริงชื่อนายชัยรัตน์อุดหนุนครับ
ครับ
อยู่บ้านโคกสะอาด ตำบลชกเหนืออำเภอลำดวนครับ
อ๋อเนี่ยครับช่างอยู่แถวๆนี้ครับ ก็อยากจะทราบความเป็นมาเป็นไปนะครับทำไมได้มาทำบ้านแบบนี้ครับ ผมสไตล์แบบนี้ครับ
อ๋อพอดีพ่อพ่อเขาประสานงานก่อน
อ๋อ
แกไปศึกษามาจากหลวงพ่อกับพวกน้าพวกอา
อ๋อ
พอดีไปเจอก็อยากอยากจะทำเองมั่ง
ครับ
ก็เลยสนใจก็ไปเจอตามที่อื่นมั่งแล้วก็มาพลิกแพลงตัดแปลง
อ๋อ ครับ
ไอ้ในพอดูสวยๆก็เอามามามาปั้นให้
อ๋อ
ลูกค้า
ครับผม
ก็ออกแบบ
แล้วตอนนี้ทำมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณห้าปีแล้วครับ
อ๋อห้าปีแล้วห้าปีแล้วนี่คือรับทำงานตอนนี้ได้กี่หลังครับเยอะหรือยัง
อ๋อเยอะมากครับตามโรงเรียนศรีขอรภูมิวิสัย
อ๋อ ครับผม
แล้วก็สลินทรก็มีนิดหน่อยก็ตามวัดตะเคียนครับ
อ๋อ
ก็หลายหลายที่อยู่ครับ
ครับก็คือผลงานตอนนี้ก็คือมีมากมายแล้วนะครับผมก็อ่าอยากจะสอบถามช่างนะครับว่าถ้าเผื่อมีท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากทำบ้านลักษณะปูนปั้นแบบนี้นะครับช่างสามารถทำได้พื้นที่ตรงไหนบ้างครับ
พื้นที่ก็ในละแวกจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ
อ๋อตอนนี้คือเริ่มที่สุรินทร์ใช่ไหมครับ
ครับเริ่มที่สุรินทร์ก่อนครับเอา
อ๋อครับผม
ก็ยังไม่ได้ออกต่างจังหวัดก็
อ๋อ
เอาพื้นที่เราก่อน
ครับผมถ้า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 ท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าสนใจที่อยากทำอ่ะคือได้ไหมหรือว่าต้องโทรมาคุยก่อน
ก็โทรคุยก่อนครับว่า
อ๋อโทรคุยก่อนเนาะ
รายละเอียดว่า ก็อยู่ละแวกแวกกันก็ได้ระวังระวัง ใกล้ๆบ้านเราแหละ
อ๋อ
ตัวจังหวัดเราเนี่ยแหละ
ครับครับ ก็คือเราสามารถเดินทางไปมาได้
ก็ ครับ
อืม
ก็พักหน่อยก็ได้มีที่พักก็ถ้าถ้าจำเป็นก็ต้องพักก็ต้องพัก
ครับผม ก็งานตัวนี้นะครับ คือเป็นงานฝีมือเนาะต้องใช้ฝีมือและประสบการณ์
ครับ
นะครับกว่าจะทำได้ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บได้ปั๊บนะครับ เพราะอย่างที่ช่างบอกมาเมื่อกี้นะครับ ต้องใช้ประสบการณ์ห้าปีนะครับ กว่าจะทำได้นะครับ ผมอย่างงานที่ที่เราเห็นข้างหลังนะครับ ซึ่งเราดูแล้วสวยงามมากนะครับ ผมใครที่สนใจอยากทำนะครับ ติดต่อช่างได้เลยครับ ผมช่างพอจะมีเบอร์โทรให้ไหมครับ
อ๋อมีครับ
ครับขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดห้า หกหกหนึ่งสองศูนย์เจ็ดสอง
ครับผมท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถโทรมาถามได้นะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ตลอดนะครับ เรื่องรายละเอียดราคาเท่าไหร่ยังไงก็ตาม
ครับ
ราคายังไงก็โทรมาสอบถามช่างได้
กันเองครับ
นะครับ ส่วนหลังนี้ที่เราเห็นนี่คือจ้างราคาเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดก็ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยครับ
อ๋อ
ราคากันเองครับไม่ พอดีมันค่าเดินทางอะไรไม่ค่อยมีก็เราก็คิด ตามราคาพออยู่ได้ครับ
ครับผมอันนี้ก็คือพื้นที่ตรงนี้อยู่อยู่ใกล้บ้านช่างนะครับ
คุยกันได้
คือราคาก็ตามตามหน้างานด้วยนะครับ ผมก็ใครสนใจก็สอบถามช่างได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างในนะครับ ไปกันเลยนะครับผม
อ๋อครับตอนนี้ผมจะพาดูหน้างานนะครับ ก่อนที่จะเป็นปูนปั้นครับมาดูลักษณะงานก่อนครับ ไอ้เบื้องต้นครับ เนี่ยเนื้องานจะเป็น ประมาณขนาดนี้ครับ ที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแบบสภาพเดิมๆยังไม่ได้ปั้นไม่ได้ไม่ได้อะไรครับ พอ เราได้ลงปั้นอันนี้คือลงสีเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ จะมีมีบัวมีอะไรเรา อันนี้ช่างออกแบบเองให้ครับ มีบัวมีอะไร ออกแบบ <laughs> ตามใจช่างครับตอนนี้ แล้วแต่ ถ้าใครมีอะไรแนะนำได้ <laughs> ถ้าลูกค้าต้องการแบบไหนก็แนะนำได้ครับ นี่จะเป็นเสา เสาปูนเสาปูนปั้นครับ แต่ก่อนก็เป็นเสาเหลี่ยมธรรมดาเสาปูนหน้าหก
งานตรงนี้นะครับใช้เวลากี่วันประมาณกี่วันครับ
หนึ่งอาทิตย์ครับ
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์คือทาสีเรียบร้อย อาทิตย์หนึ่งพอดีครับงานบ้านหลังนี้ครับ แต่ก็ใช้เวลาเหมือนกันครับ
นี่ครับสวยงามมากเลยครับผมบ้านน่าอยู่เลยครับ ซึ่งถ้าใครมีบ้านสวนแบบนี้นะครับโอ้ได้เปรียบมากเลยครับ สบายเลยนะครับผมร่มรื่นดีด้วยสวยครับ เดี๋ยวต่อเลย
ครับอันนี้ผนังด้านข้างกันครับมุม ด้านกว้างด้านหลัง อ๋อเป็น
อย่าง
เขาก็มีมันจะมีแบบบ้านแล้วก็มีทำรั้ว หน้าบ้านก็มีครับจะมีหลายหลายอย่างรั้วหน้าบ้านก็ทำได้จากจากปูนธรรมดาก็ทำเป็น ปั้นลายไม้ได้ครับ
ครับผมก็คืองานไม่ใช่แค่บ้านอย่างเดียวเนาะสามารถทำเป็นรั้วทำเป็นอย่างอื่นได้ที่เกี่ยวกับงานปูนปั้น
ครับ ครับ รั้วหน้าบ้าน
โรงเรียนวัดทำทุกอย่าง
โรงเรียนวัดต่างๆทำได้หมดครับ
ครับก็ผ่านมาหลายที่อยู่โรงเรียนศรีขอรภูมิวิสัยก็เกือบทั้ง ข้างหน้าถึงยันหลังเลยครับ ขอขวาวศิรินด้วยครับโรงเรียนขวาวศิรินด้วย
ครับถ้าถ้าลูกค้าสนใจอยากดูงานสามารถไปดูที่ไหนได้บ้างที่รับทำมาเลยครับ
ก็ วัดวัดตะเคียนมวรรัตน์เราก็มีนะครับ ผมก็ได้ปั้นในศาลา
วัดทักษิณ
วัดทักษิณวารีก็มีครับทำไว้สองหลัง
โรงเรียน
หน้าวัดตะเคียนมวรรัตน์แล้วก็มีเป็นกำแพงเพลงวัดอันนั้นจะเป็นงาน ประมาณ สองสาม ปีที่แล้วครับแต่สียังดูสวยงามเหมือนเดิม รับประกันสีครับ
นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมน่าสนใจไหมครับบ้านสวยงามนะครับผม เราทำแบบนี้นะครับเราไม่ต้องไปรบกวนธรรมชาติไม่ต้องไปตัดไม้ก็ได้ครับเราสามารถเลียนแบบก็คือเราปั้นเอานะครับให้ลักษณะคล้ายเป็นลักษณะไม้นะครับผม ก็ลงตัวนะครับกับบ้านตัวนี้เป็นบ้านสองชั้นนะครับบ้านไม้ข้างบนเป็นไม้ข้างล่างเป็นปูนนะครับผมก็สวยงามมากนะครับผม ก็ใครสนใจก็สามารถมาดูได้นะครับตรงนี้ที่บ้านกันจานนะครับผม นี่ครับก็มีอีกหลายที่ที่ช่างกล่าวมาเมื่อกี้นะครับที่ท่านสามารถไปดูผลงานได้นะครับหลายๆอำเภอที่ช่างได้ทำในจังหวัดสุรินทร์นะครับผมซึ่งสีที่ทำก็เป็นสีอย่างดีนะครับผมอยู่ได้หลายปีนะครับผมสวยงามได้หลายปีนะครับ
บ้าน อ๋อครับถ้าสนใจงานปูนปั้นครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ครับ ช่างดวนครับ ช่างดวนบ้านโคกสะอาดครับ บ้านเลขที่สิบเก้า หมู่เก้าตำบลโชคเหนือ อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ